ภาคเหนือของประเทศไทยประสบปัญหาหมอกควันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มานานนับสิบปี โดยเฉพาะช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน หลายจังหวัดในภาคเหนือติดอันดับเมืองที่มีมลพิษทางอากาศที่แย่ที่สุดในโลก ซึ่งจังหวัดลำปางก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ภาครัฐจึงมีความพยายามที่จะสนับสนุนให้ประชาชน มีส่วนช่วยในการลดโลกร้อนและลดฝุ่นควันจากการเผาไหม้ อันก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศด้วยการหันมาใช้พลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พลังงานแสงอาทิตย์ดูเหมือนจะได้รับความสนใจมากขึ้น เพราะเป็นพลังงานที่อยู่ใกล้ตัวประชาชนมากที่สุด สามารถนำไปปรับใช้เพื่อเป็นประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางก็มีความคาดหวังที่จะส่งเสริมให้คนในพื้นที่ที่นี่ได้เรียนรู้และรู้จักพลังงานสะอาด และตระหนักรู้ในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าคุณสรายุทธแดงเมืองตัวแทนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางที่เข้าร่วมอบรมโครงการเสริมพลังผู้นำชุมชน ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้า สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเป็นผู้ได้รับรางวัลได้นำโซลาร์รูฟท็อปมาติดตั้งที่อบจ.ลำปาง และช่วยกระจายความรู้สู่คนในชุมชน
เริ่มต้นนะครับผมจะเผยแพร่ความรู้ให้กับคนที่อยู่ในองค์กรก่อนนะครับ ให้เขามีความรู้ระดับพื้นฐาน แล้วจากนั้นคนในองค์กรก็จะเผยแพร่สิ่งเหล่านี้ให้กับ คนที่อยู่ในชุมชนต่อไปครับ
คนในชุมชนที่นี่เริ่มให้ความสำคัญกับพลังงานแสงอาทิตย์ และมีแนวคิดที่จะเป็นต้นแบบนำร่องการใช้พลังงานแสงอาทิตย์จากโซลาร์เซลล์เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียง
อ๋อชอบครับผมชอบเกี่ยวกับพลังงานทดแทนนะเพราะว่าพลังงานเชื้อเพลิงเนี่ยมันก็จะว่าลดน้อยลงไปแล้วมีค่าใช้จ่ายสูงถ้าหากว่าเรามีพลังงานทดแทนที่จะได้จากแสงแดดพวกนี้นะครับเราก็จะสามารถเอามาช่วยกันประหยัด
การนำไปใช้งานต่อยอดทำการเกษตร เพราะว่าที่ที่บ้านนะฮะมีระบบน้ำพุแล้วก็ระบบปั๊ม คนที่ไม่มีพื้นฐานก็ผมคิดว่าน่าจะนำไปปรับใช้โดยง่ายเลยครับ
ส่วนโซล่าปั๊มน้ำคุณธนวัฒน์ท้าวบุญชูได้นำไปติดตั้งไว้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงการอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน เตรียมจัดตั้งให้ที่นี่เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับคนในชุมชน ที่มาใช้สถานที่ราชการในการทำกิจกรรมของแต่ละหมู่บ้าน เมืองที่มีอากาศบริสุทธิ์ให้สูดได้อย่างเต็มปอดปราศจากมลพิษและภัยธรรมชาติต่างเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นต้องการดังนั้นพลังงานสะอาดจึงตอบโจทย์ เพราะพลังงานสะอาดนั้นไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และกำลังจะเปลี่ยนสถานะจากพลังงานสำรองกลายเป็นพลังงานหลักในอนาคตอันใกล้นี้